สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมตัว 3 นิ้วคูณ 2 นิ้วนะครับ เป็น airlift 3 นิ้วนะฮะ ออกท่อ 2 นิ้วนะครับ ก็แรงดันจะเป็นยังไงนะฮะ ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้สูงจากพื้นประมาณ 10% ได้นะ เดี๋ยวดูคอยดูตอน เสมอผิวน้ำนะครับ เนี่ยฮะ แรงมากเลยครับ ออกท่อ 2 นิ้วฮะ ยังไม่ได้วัดนะ แต่ว่าผมคิดว่าเทียบได้กับพวก ปั๊ม10,000 ลิตรเลยอะ ปั๊ม10,000 กว่าลิตรเลยอะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วย ขับเคลื่อน <laughs> อัด ใช้ปั๊มลมนะครับ 100 ลิตรนะครับ 100 ลิตรต่อนาทีนะฮะในการดันออก ก็ ตัวแรงดันความแรงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ ว่าปั๊มลมเราอะสามารถดันได้ที่ความลึกเท่าไหร่นะครับ สามารถดันได้ที่ความลึกแค่ไหนนะฮะ ยิ่งมีแรงดันเยอะแรงอัดเยอะนะครับ ก็ยิ่งพุ่งออกมาแรงนะครับ เวลา airlift อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ แรงมากนะฮะ นี่ เหมือนหัวเจ็ตเลยครับ อันนี้พอสูงมาจากพื้นก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับ อันนี้พอลงไปแล้ว นี่ครับ พุ่งเหมือนหัวเจ็ตเลย ตัวนี้อยู่ที่ความลึกอยู่ประมาณ ไม่แน่ใจนะฮะ น้ำนี่ลึก1.50 เมตรนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ลงไปลึกมาก ประมาณเมตรกว่าๆประมาณเมตรยี่มั้ง ผม ไม่แน่ใจเนี่ยครับ ดูอ่ะ นี่ครับ พอเทียบได้กับปั๊มน้ำ10,000 ลิตรกว่าๆนะ ดูความแรงครับ ตัวนี้ก็คือปั๊มลมที่เราใช้นะครับ เป็น100 ลิตรต่อนาทีนะฮะ เป็น100 ลิตรต่อนาที สายก็ประมาณ4 เมตร 5 เมตรนะครับ ดูครับความแรงนะฮะ นี่ฮะ น้ำก็ตัวนั้นเป็นปั๊มน้ำ 26,000 ลิตรนะครับของโซโบนะ พอมาอังดู เทียบกับตัว airlift นี้นะครับ เทียบกับตัว airlift นี้ก็ 26,000 ลิตร ตัวนี้น่าจะประมาณ 10,000 ลิตรแหละครับ ประมาณ 10,000 ลิตร 10,000 ลิตรต่อนาทีได้นะฮะ เนี่ยครับ เพราะว่าอังดูแล้วก็ แรงกว่าประมาณเท่าตัวได้ แรงกว่าประมาณเท่าตัวได้นะครับ ยังไม่ได้วัด นะครับ น่าจะหมื่นลิตรได้นะครับ พอเสมอระดับน้ำนะ แรงเลยครับ <coughs> เหมือนใช้หัวเจ็ตเลยนะฮะ เดี๋ยวลองเอาลงไปในน้ำให้มันเสมอผิวน้ำเลย นี่ครับ ยิ่งเสมอยิ่งแรงครับ ดูครับมันหัวเจ็ตเลยฮะ